ตำนานยายแก้วที่ปลายทาง ในหมู่บ้านเงียบๆแห่งหนึ่งมีหญิงชรานามว่ายายแก้ว อาศัยอยู่ลำพังในบ้านไม้เก่าใกล้วัดและป่าช้า ใครๆต่างเล่าว่าเธอเสียสติหลังสามี และลูกสาวถูกรถชนตายตรงถนนหน้าบ้านช่วงสงกรานต์เมื่อหลายสิบปีก่อน หลังงานศพผ่านไปยายแก้วก็ไม่เคยพูดจากับใครอีก แต่ทุกค่ำคืนมีคนเห็นเธอเดินลากผ้าขาวออกไปที่ถนนแล้วหายเข้าไปในวัดร้าง จนคืนหนึ่งเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งลองของพากันไปนั่งดื่มเหล้าตรงถนนหน้าบ้านยายแก้ว เสียงหัวเราะดังแข่งกับเสียงจักจั่น กระทั่งเที่ยงคืนทุกอย่างเงียบกริบ เด็กคนหนึ่งลุกขึ้นแล้วหันไปชี้ เฮ้ย มีคนเดินออกมาจากป่าช้า หญิงแก่ผมยาวลากผ้าขาวเปื้อนเลือดเดินช้าๆมาทางพวกเขาพร้อมเสียงกระซิบว่า ลูกสาวข้ายังไม่กลับบ้าน พวกเอ็งเห็นไหม พวกเด็กพากันวิ่งหนี แต่กลับไม่มีใครรอด รุ่งเช้าตำรวจพบเพียงรอยเท้าเปียกน้ำ และผ้าขาววางพาดอยู่หน้าบ้านยายแก้ว แต่ที่น่าขนลุกคือ บ้านหลังนั้นถูกเผาร้างมานานกว่า 20 ปีแล้ว ยายแก้วเองตายไปตั้งแต่งานศพลูกสาว อย่าหยุดอยู่ริมถนนหน้าวัดเก่า และอย่าทักผู้หญิงที่เดินลากผ้าขาว เพราะเธออาจพาคุณกลับบ้านด้วยกัน